สูงวัยอายุยืนยาวออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันนะครับแน่วันนี้หมอมาเซอร์ไพรส์อาโกอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วทุกคนมามาดูกันว่าป้าหมอโอ๊คอาโกจันทรเนี่ยอายุ เจ็ดสิบแปด ปีออกกำลังกายยังไง เดินได้ขับมอไซค์เองได้นะครับ นี่อยู่นี่แล้วนะครับมา
ทำก็ไม่เคยคนคนคนไปยังไม่เคยต้องหา อยากไป ย้อนไป
สวัสดีครับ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 
เดินยัง
เพิ่งมาเห็นโกเลยว่ามาหาเต้นกี่นาทีแล้วเนี่ยฮะยี่สิบนาทีแล้ว นี่นะครับ สูงวัยทุกคนนะฮะอยากอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับแบบแข็งแรงต้องเคลื่อนที่แบบธรรมชาติทุกวันนะครับ เราต้องใช้ข้อต่อเราเยอะๆ แต่เอาแบบไม่กระแทกมากเพื่อนๆอายุเท่าไหร่ออกกำลังกายแบบไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ใครอยากอายุยืนหน้าเด็กเคลื่อนที่เยอะๆออกกำลังกายเยอะนะครับ บ๊ายบาย ซ้ำเย้